อิสราเอลและสหรัฐว้าวุ่นหนักโดนฮูตีและฮิซบุลเลาะห์รุมต้องหันไปโจมตีซีเรียขณะที่สื่อดังสหรัฐแฉทหารเก่งในยูเครนหมดแล้วจากที่หลายชาติอาหรับค่ะซึ่งเป็นพันธมิตรกับฮามาสและมีการปกป้องปาเลสไตน์ไม่ให้ถูกอิสราเอลแบ่งแยกและยึดครองต่างมีการแสดงท่าทีสนับสนุนโดยเฉพาะกองกำลังที่มีทั้งกลุ่มฮิซบุลเลาะห์จากเลบานอนและฮูตีจากเยเมนทั้งนี้ความเคลื่อนไหวค่ะเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2566 ถูกนำเสนอโดยเว็บไซต์ Top War ที่มีการเผยแพร่ข้อมูลจากการโจมตีจากอิสราเอลค่ะล่าสุดภูมิภาคของความขัดแย้งในตะวันออกกลางกำลังค่อยๆขยายตัว IDF ซึ่งกำลังปฏิบัติการในฉนวนกาซาเพื่อตอบโต้การโจมตีโดยกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมถูกบังคับให้รักษากองกำลังของตนให้พร้อมรบอย่างเต็มที่ในพื้นที่ต่างๆค่ะและกองกำลังป้องกันอิสราเอลมีการรายงานการโจมตีเป้าหมายทางทหารในซีเรียเพื่อตอบสนองต่อการยิงด้วยปืนใหญ่จากทางตอนเหนือของประเทศโดยเมื่อวานนี้สื่อ IDF ระบุว่าในคืนเดียวกันนั้นโดรนโจมตีของอิสราเอลพบเห็นและโจมตีกลุ่มติดอาวุธหัวรุนแรงในพื้นที่ภูเขาดอฟใกล้กับชายแดนเลบานอนเป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าตั้งแต่เริ่มต้นปฏิบัติการดาบเหล็กของ IDF อิสราเอลเริ่มที่จะได้รับภัยคุกคามจากกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ของเลบานอนและกลุ่มฮูตีเยเมนรวมถึงกองกำลังที่สนับสนุนปาเลสไตน์ในอิรักและซีเรียนอกจากนี้ค่ะผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าอิหร่านจะให้ความช่วยเหลืออย่างแข็งขันแก่กลุ่มฮามาสขณะที่เห็นได้ชัดว่าเตหะรานก็เข้าใจดีว่าการลากสาธารณรัฐอิสลามเข้าสู่สงครามเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรดังนั้นค่ะจนถึงขณะนี้ทางการอิหร่านยังถูกจำกัดให้ประณามการกระทำของ IDF และอาจให้ความช่วยเหลือทางอ้อมแก่กลุ่มฮามาสผ่านทางตัวแทนของพวกเขาด้วยในทางกลับกันค่ะกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลแม้จะมีการเรียกร้องให้ยุติการนองเลือดจากประชาคมโลกแต่ก็ยังคงปฏิบัติการในฉนวนกาซาต่อไปพลเรือนชาวปาเลสไตน์มากกว่า 17,000 คนค่ะตกเป็นเหยื่อของระเบิด IDF แล้วขณะที่ในวันเดียวกันค่ะทางด้านของ Blockdit World Update ก็ได้มีการออกมารายงานถึงสถานการณ์ของยูเครนที่มีสหรัฐและพันธมิตรเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยว่าในขณะที่สหรัฐและสหภาพยุโรปในนามฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตได้มีการทุ่มงบประมาณมากกว่า 130,000 ล้านดอลลาร์หรือราว 4.57 ล้านล้านบาทให้กู้กับยูเครนส่วนใหญ่ค่ะก็วนกลับไปซื้ออาวุธของพวกเขาเองเอามาให้กับกองทัพรัสเซียเผาทิ้งในสนามรบตามแผนเดิมค่ะภายในปี 2566 ฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ฝันเฟื่องว่าจะเป็นปีแห่งชัยชนะของพวกตนในสมรภูมิยูเครนมีการบุกรุกรานครั้งใหญ่ผ่านดินแดนรัสเซียใหม่ไปจนถึงทะเลอาชอฟ สื่อของวอชิงตันโพสต์ของสหรัฐได้มีการเผยแพร่บทความเต็มหน้าขนาดใหญ่เกี่ยวกับสาเหตุที่ทุกอย่างกลายเป็นหายนะสำหรับสหรัฐที่นำฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตในสมรภูมิรบยูเครนโดยสรุปย่อว่าผู้ชายชาวยูเครนและกองกำลังผสมต่างชาติที่ผ่านการฝึกอบรมจากนาโตที่เก่งที่สุดทั้งหมดเป็นปุ๋ยไปหมดแล้วไม่เหลือหรอแล้วปัจจุบันยูเครนขาดแคลนผู้ชายที่ได้รับการฝึกฝนที่ประสบการณ์รบเพียงพอฝ่ายนาโตหมดศักยภาพและไม่สามารถที่จะจัดหาอาวุธและกระสุนให้ทหารในสมรภูมิยูเครนได้เพียงพอพลังปืนใหญ่ของรัสเซียหลักนิยมทหารความเหนือกว่าทางอากาศทักษะประสบการณ์สงครามสนามเพาะและขวัญกำลังใจนั้นเหนือกว่าฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตอย่างมากเกิดความขัดแย้งมากมายระหว่างกองทัพสหรัฐและยูเครนจนมองหน้ากันไม่ติดค่ะหากสหรัฐตัดความช่วยเหลือทางการเงินไม่ให้กู้ยืมอาวุธฝ่ายรัสเซียก็จะมีชัยชนะแบบเด็ดขาดสงครามจะสิ้นสุดลงในเวลาเพียง1สัปดาห์เท่านั้นแมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงว่าสหรัฐถึงจุดตกต่ำสุดของความสามารถในการให้กู้ยืมทางทหารไปยังประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนค่ะ